สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม ROX Next Generation นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแก้ไขปัญหาหลายส่วนเลย และที่สำคัญนะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ Gaming Gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกัน 2 ปีเปลี่ยนใหม่ให้ด้วยทันทีไม่มีซ่อม และสำหรับใครนะครับที่ชอบเติมเงินเกมนะครับยังไงต้องฝากร้าน RICHMAN Shop ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวนะครับปลอดภัย 100% นะครับผมที่สำคัญนะครับทาง RICHMAN Shop เนี่ยยังรับเติมเกมอื่นๆอีกด้วยนะครับยังไงสนใจเติมเกมไหนนะครับกดลิงก์หน้าใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เจ้ากิจกรรมสลามก่อนเลยแล้วกันนะครับจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นการ์ตูนที่ชอบดูนะ จริงๆมันจะเขียนว่าสไลด์หรือว่าจะสลามหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เอาง่ายๆแล้วกันในแดนมหัศจรรย์นะครับกดเข้ามาเลยครับผมก็จะมี ให้เล่นด้วยกันหลายอย่างเลยนะครับมีหลายรูปแบบนะครับเรามาดูที่ตัวขวาล่างสุดเลยนะครับเมื่อเราหมุนเนี่ยอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าเราเล่นครบรอบนะครับผมมันจะมีกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะมีลูกเต๋าให้เรานะครับผมเราดูที่ตัวสีชมพูนะครับอันนี้ก็เติมเงิน 1,600 บาทนะครับผมแล้วก็ดูที่ตัวซ้ายครับอันนี้จะเป็นอันดับนะครับหรือน่าจะเป็น ranking ที่คนเนี่ยว่าเขาจัดการทำกันตอนนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันว่าแต่ละคนไปถึงไหนแล้วนะครับตัวสีม่วงเนี่ยนะครับจะเป็นตัวทำภารกิจรายวันนะครับเมื่อคุณทำภารกิจครบนะครับ CO ทรง COC login เนี่ยเขาก็จะแจกลูกเต๋ามาให้คุณทอยเล่นนะครับก็ ไอ้ตรงที่ตรงแรกตรงนี้นะครับไอ้ตัวสีชมพูเนี่ยผมคิดว่านะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็ คุณก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะกี่รอบยังไงนะครับต่อมานะครับตัวสีฟ้าครับตัวนี้แหละจะเป็นตัวเล่นครับเมื่อเราได้ ในส่วนของ ลูกเต๋ามาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเขาก็จะพาไปดูนะครับเนี่ยลูกเต๋าเวลากดทอยเป็นยังไงครับกระโดดดึงดึงดึงพอเรากระโดดไปตรงไหนนะครับได้ตำแหน่งของอะไรได้ของอะไรหรือว่าพอเราไปตกตรงจุดของมินิเกมนะครับมันก็จะมีมินิเกมให้เราเล่นนะครับหรือแม้ไปตกแต่แบบตรงรางรถไฟก็จะเป็นแบบว่าแอนิเมชันน่ารักน่ารักให้นะครับผมมีการก้าวกระโดดมีการเปลี่ยนเส้นทางนะครับผมแล้วก็มีรางวัลมินิเกมต่างๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่ากดเข้าไปเล่นเดี๋ยวลองดูแล้วกันผมมีอยู่ประมาณสัก2อันนะครับผมจะลองทอยให้ดูคร่าวๆไปครับ go ปึ๊บ6 1 2 อะไรจบ เห็นป่ะสิ่งที่เราตกถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็จบแล้วนะครับผมแค่นั้นเองนะครับและนี่ก็คือผมลองกระโดดให้ดูทั้ง2รอบนะครับแล้วก็มีเจ้าตัวของกิจกรรมมินิเกมให้ด้วยนะครับทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งครับ สมมุติว่าถ้าในกรณีที่ผม ตกนะครับผมในส่วนของตารางเนี่ยมินิเกมเราสามารถอยากรู้ว่าเอ้ยตารางเนี่ยมันสามารถแลกอะไรบ้างเหรียญตัวนี้มีให้มันไปแลกอะไรได้บ้างนะครับก็ดูเลยนะครับมันมีอยู่นะเนี่ยกรงพิโอนี่เนี่ยนะครับสามารถแลกได้ด้วยนะ นะครับน่าจะเป็นที่จับหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีพวกปีกพวกของนะครับแล้วก็มีพวกหน้าตัวละครต่างๆนานาเนี่ยก็ลองดูเอาครับจำนวนก็จะมีประมาณนั้นครับแต่ว่ามีขีดจำกัดในการแลกได้อยู่นะครับผมก็ลองเล่นดูกันนะครับผมตามความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับ ต่อมานะครับออกมาก่อนนะครับออกมาก่อนเราออกมาดูเจ้าตัวกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ตัวหัวสีฟ้าเห็นไหมครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี20เหรียญเนี่ยเราก็สามารถมากดตรงนี้นะครับจำนวนนะครับผมนักผจญภัยทั้งเซิร์ฟนะครับผมที่เคลียร์แดนนะครับผมอัศจรรย์ครบ100ครั้งนะครับผมเราก็อย่าลืมมากดตรงนี้กันด้วยอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าของรางวัลรวมเกี่ยวกับเซิร์ฟนะครับถ้าเกิดว่าทั้งเซิร์ฟเขาทำถึงกี่ครั้งกี่ครั้งว่าไปนะครับมันก็คงจะสรุปให้ต่อวันนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับนี่ก็จะเป็นจำนวนรอบที่ทำครบนะครับผมถ้าเกิดว่าครบตามรอบก็จะได้นะครับเสร็จสิ้น800รอบนะครับแม่งจะได้สัตว์ขี่ครับไอตัวหมาตัวนี้แม่งโคตรเท่เลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันไหม เราไปดูแฟชั่นกันบ้างนะครับผมในส่วนของกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับผมทีนี้เราไปดูสัตว์ขี่ก่อนนะครับผมเห็นมีหมาแวบๆนี่ไงดูเด้เท่ปะล่ะ รับได้ปะแม่งรับไม่ได้ว่ะนะ แม่งเหมือนหมานินจา ก็ไอหนังเรื่องไอการ์ตูนเรื่องสลัมถ้าใครเคยดูก็ประมาณนี้แหละครับไม่รู้มันอาจจะสลัมหรือสไลด์ช่างหัวมันนะครับผมอย่าไปต้องซีเรียสตรงนี้นะ โอเคก็ประมาณนี้เรามาดูในส่วนของตู้เสื้อผ้าหน่อยแล้วกันนะครับแม่งมีกิจกรรม มันมีแฟชั่นใหม่เข้ามาเท่ดีป่ะ เนี่ย แล้วแต่คนชอบเลย เล่น โอเคนะครับ ก็จบไปนะครับผมสำหรับเจ้าตัวกิจกรรมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์คงสัตว์ขี่ ทีนี้นะครับเรามาดู ในส่วนของที่มันแก้ไขเซิร์ฟเวอร์กันหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะ เขาบอกว่าในการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครั้งนี้นะครับผมก็จะเพิ่มไอคอนอาชีพ ผมคิดว่าเพิ่มไอคอนอาชีพเนี่ยในโหมดของ KVM น่าจะเป็นประมาณว่า เราจะได้ไม่ต้องมานั่งกดส่องดูว่าเฮ้ยแม่งไหนพระอยู่ไหนธนูอยู่ไหนหรือเปล่านะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ patch ใหม่ เพราะว่ายังไม่ทันได้ลองลง KVM เลยไม่รู้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาปรับก็ประมาณนี้ครับ มันเป็นจดหมายที่เขาส่งมาในเกมนะครับ แล้วก็ปรับปรุงความยุติธรรมในโหมดของ KVM นึกออกใช่ไหม ปรับปรุงความยุติธรรมของมันคืออะไร อาจจะแบบว่า คนที่แบบว่ามีของเหรอ พอๆกันมาเจอกันอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่า ยังไงอ่ะ จะปรับแค่ เพิ่มบทลงโทษสำหรับคนที่แบบว่าออกการต่อสู้ก็คือหมายความว่า ถ้าเกิดว่าใครเป็น หนอนด้นมดปลวก แล้วไปเจอสุลต่านก็คือต้องยืนมอบอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าคุณออกนะครับ คุณก็อาจจะแบบว่า ติดโทษก็คืออาจจะลบสัก 4-5 ลบสัก 4-5 แต้มทั้งทีม หรือว่าอาจจะแบบว่าติด cooldown สัก 5 นาทีก็ได้ไม่ให้ลงนะครับ หรืออาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องไปลองเอาเองนะ เพราะปกติเวลาใครเจอตี้สุลต่านก็กดออกกันอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมไม่เคยกดออกอยู่แล้วนะครับ ก็เอาแม่งไปสักคนหนึ่งก็ยังดีนะครับผมมันก็ต้องมีกระจอกบ้างนะวะ หรือถ้าเกิดว่าไม่มีเลยก็ ไปสู้ก็ไปมอบ <laughs> โอเคตามนั้นนะครับ ต่อมาครับผมปรับปรุงนะครับผมความสามารถนะครับผมอะไรเนี่ย ของอ๋อเรดาร์หาแผงนะครับเฮ้ยเรดาร์หาแผงมัน ผมว่ามันก็ปกตินะจริงๆแม่งไม่เห็นต้องเปลี่ยนเลยนะครับผม อ๋อมันสามารถค้นหาได้ทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กโอเคอ่ะอย่างนี้ได้จะได้ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนตัวใหญ่ตัวเล็กต่อมานะครับผมก็เป็นปรับปรุงการ drop item นะครับผมโดยการแบ่งการ drop ตามเพศ ฮะ โดยการบอกแบ่งการ drop ตามเพศ อ๋อก็คือหมายความว่าผู้ชายก็ได้ของผู้ชายผู้หญิงก็ได้ของผู้หญิงอย่างนี้เหรอปรับปรุงการควบคุมแสดงผลนะครับและเอฟเฟกต์บางส่วนนะครับผมแล้วก็แก้ไขระบบต่อคิวนะครับผมของฝ่ายป้องกันใน GVG นะครับผมเมื่อนะครับผมในฉากมีจำนวนคนครบแล้วนะครับผมและฝ่ายป้องกันมีคนถึง35คนฝ่ายป้องกันที่เข้ามาทีหลังนะครับผมจะต้องต่อคิวก็คือหมายความว่าในโหมดของคนกันบ้านเนี่ยจะสามารถเข้าได้แค่35คนก็ลองดูว่า มันจะช่วยปัญหา เกี่ยวกับ GVG ได้หรือเปล่า แต่ผมว่าแม่งก็ยากเอาจริงๆนะจำนวนคนเข้าอ่ะมันเยอะอ่ะแล้วกิวอื่นคิดดูแล้วกัน มันการที่จะเข้าไปตีกิวอ่ะมันก็ต้องแบบบางทีมีแบบ2กิวลุม3กิวลุมอย่างเงี้ยมันไม่สามารถทำได้นะก็ต้องลองดูแล้วกันว่ามันจะยังไงนะครับผมต่อมาครับก็แก้ไข status นะครับผมของ MVP แล้วก็มินินะครับผมปรับปรุงกฎการอัพเลเวลของ MVP มินินะครับโดยเวลสูงสุดของ MVP กับมินิเนี่ยจะสูงสุดเท่ากับ World Level อ๋อ ไหนเรามาดูกันหน่อยดิ วิธีการเช็คเลเวลโลกก็คือหมายความว่าตอนนี้ World Level ก็คือ 66 นะครับผมต่อให้คุณจะโดนสุลต่านมานั่งตบบอสแค่ไหนก็แล้วแต่บอสเนี่ยเลเวลจะไม่เกิน World Level ก็คือหมายความว่าเลเวลโลกนะครับดังนั้นตอนนี้สำหรับใครจะล่าบอสนะครับแน่นอนคุณทำถึงแน่นอนครับ 1% นะครับดังนั้นต้องมาวัดกันแล้วนะครับว่าคุณจะทำได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับและ damage ต่อวิของคุณจะเร็วแค่ไหนนะครับตอนนี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นเข้าชิงของบอสแล้วนะก็ลองดูแล้วกันนะครับผมและที่สำคัญตอนนี้นะผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือสำหรับคนที่มีไม้บอสกิลเก็บไว้อะไปหักเลยครับเพราะว่าบอสจะต้องต่ำกว่าเลเวลกิลเนี่ย บอสที่เปิดมาในบ้านกิลจะต้องต่ำกว่าเลเวลโลก10เลเวลถ้าเกิดว่าเลเวลโลกตอนนี้60เปิดในบ้านกิลก็50ดังนั้นเนี่ยในกิลต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิลเล็กผมคิดว่าน่าจะฆ่าบอสได้ครับยังไงก็ลองดูแล้วกันสำหรับผมก็เก็บไม้บอสไว้เยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปเปิดบอสกิลเหมือนกันนะครับผม โอเคก็ถือว่าโอเคนะครับที่แก้ไขรอบนี้แต่ว่าในส่วนของ IQ War เนี่ยก็ต้องมาลองดูนะผมว่าก็ยังยับเหมือนเดิมนะครับแต่เขาก็พยายามแก้เรื่อยๆนะก็ลองดูครับ เล่นดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังสนุกอยู่ก็เล่นต่อไปใครเบื่อก็เลิกครับมีแค่นี้แหละครับส่วนตัวผมเองก็เป็นแบบนั้นเช่นกันนะครับผม แก้ปัญหาแชทนะครับผมในช่องกระซิบนะครับผมแจ้งเกิดข้อผิดพลาดโอเคแก้ไขปัญหาตลาดกลางนะครับแจ้งเกิดข้อผิดพลาด ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการ เอาง่ายๆเลย ในส่วนของ การแก้ไขปัญหาก็ประมาณนี้นะครับผมอ๋อเมื่อกี้ผมเปิดติดเอาไว้ใช่ไหมครับผม ผมเข้าไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมในส่วนของเลเวลโลกนะให้เราเข้าที่ตัวละครซ้ายบนครับแล้วก็กดที่เครื่องหมายตกใจข้างหลังคำว่า base level 68นะครับผมพอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเห็นนะตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมานะครับง่ายๆเลยนะครับผมก็ตามนี้ครับ บอสเลเวลสูงสุดจะอิงตาม world level ก็คือหมายความว่าเลเวลโลกนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยครับเงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ